ส่วนคดีเรื่องของยุบพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานพยานปากสำคัญคือประจวบสังขาว
ค่ะ
กรรมการผู้จัดการเมสอาครีเอชั่นซึ่งเป็นคนให้การและยืนยันว่ารับเงินมาจาก ที พี ไอ และก็โอนไปยังเครือญาติคนใกล้ชิดสสประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นเครือญาติคุณนิพนธ์บุญญามณีเครือญาติของคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์ เนี่ยครับเมื่อวานก็บอกว่ายืนยันตามคำให้การนั้นนะฮะ แต่ประจวบสังขาวนี่ดูคือคนได้ยินแต่ชื่อเพิ่งรู้จักหน้าค่าตาว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้วันนี้ลงหนังสือพิมพ์ให้ดูนะครับเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเช็คเส้นทางการเงินตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาปี สี่สิบเจ็ด เป็นเงิน สามสิบหก ล้านนี่ช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองก็คือ สิบเอ็ด พฤศจิกาสี่สิบเจ็ด ถึง สาม กุมภาพันธ์สี่สิบแปด ช่วงที่สองรวมสองช่วงนี้เป็นเงิน สองร้อยหกสิบสาม ล้านบาทโอนเงินให้กับคนสามกลุ่มคือกลุ่มญาตินายประจวบเครือญาตินายประดิษฐ์พระประสิทธิ์และก็นายนิพนธ์บุญญามณีและกลุ่มธุรกิจโฆษณาก็ยืนยันตามที่ให้การกับกกตและ ดี เอส ไอ ว่าข้อมูลเส้นทางการเงินเกี่ยวพันกับคนในพรรคประชาธิปัตย์เป็นการไซฟอนเงินหรือนิติกรรมอำพราง เมื่อวานก็โดนทางทนายความประชาธิปัตย์ซักเยอะนะฮะหลายประเด็นว่ารู้จักกัน ได้ยังไงคือทนายความคุณบัณฑิตสิริพันธ์ทนายความจากประชาธิปัตย์ซักค้านนายประจวบถึงความสัมพันธ์กับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีคือสิบตำรวจโททัชพลพรหมจันทร์คนเปิดเรื่อง เขาก็ถามบอกไปรู้จักกันได้ยังไง กับทางตำรวจท่านนี้ ซึ่งนายประจวบก็บอกว่ารู้จักมาหลายปีและรู้จักตามข่าวและยอมรับว่าได้นำเอกสารในคดีนี้ไปให้ ทนายความประชาธิปัตย์ก็ซักตอบบอกว่าร้อยตำรวจเอกอัฐกวีขุนพินิจนายตำรวจติดตามพลตรีมนูญกิจรูปขจรอดีตสสสัดส่วนประชาธิปัตย์เคยพาไปแนะนำให้รู้จักกับคุณเฉลิมประธานสสพรรคเพื่อไทยก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหม เนี่ยครับนายประจวบก็ตอบบอกจำไม่ได้ไม่ขอตอบกรณีที่เคยนำเอกสารไปมอบให้คุณเฉลิมหรือไม่เพราะเกรงจะถูกคุณเฉลิมฟ้องเมื่อวานสื่อก็เลยบอกว่าจำไม่ได้ไม่ขอตอบ
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณประชัยก็เบิกความครับบอกไม่รู้จักกับคุณประจวบนะฮะเพิ่งมารู้จักกันวันเนี้ย ตอนแรกคิดว่าแก่ดูแล้วเอายังหนุ่มอยู่นี่
ยังหนุ่มยังหนุ่ม
คุณประชัยก็บอกตัวเองมีอำนาจในการเซ็นอนุมัติเงินเบิกออกไป จะอนุมัติไม่ได้กรณีที่บริษัท ที พี ไอ ไปทำสัญญาผูกพันกับราชการเท่านั้น
ค่ะ นะฮะ
คุณประชัยก็เลยยืนยันครับว่าที่ไม่ให้การกับกกตและ ดี เอส ไอ เพราะไม่ไว้ใจ
ค่ะ
ก็เลยไม่ให้การกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ยืนยันว่าให้เงินไปทำประชาสัมพันธ์ไม่เกี่ยวข้องกับการให้เงินบริจาคพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะนะ
เมื่อวานเจ้าตัวก็ปฏิเสธส่วนนี้คนหนึ่งยอมรับคุณประชัยปฏิเสธนะ
ค่ะ